การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัว การสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวเพื่อให้สมาชิกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1เราต้องเคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง และสมาชิกในครอบครัว ไม่ดื้อรั้นหรือแสดงกิริยาก้าวร้าวลูกถ้าเราเถียงคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ เราต้องเป็นเด็กดีคุณพ่อคุณแม่พูดอะไรต้องเชื่อฟัง ต้องข่าอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ตอนนั้นเวคิเล่นกับอาป๊าตอนนั้น เวคิพับ เวคิ เวคิ เวคิพับอันนั้นอะแล้วก็เวคิเล่นกับป๊าเฉยๆแล้วโยนใส่ป๊ากับเฮ้
ครับเฮ้
แล้วก็อาป๊าเฮ้แล้วก็
สอง
ป๊าโมโหแบบนี้
อ่ะ เรา
ไป
ต่อไป มีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อมลูกถ่อมตนเช่นเวลาเราพูด ก็ต้องพูดจาสุภาพครับค่ะพูดไพเราะแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณทุกครั้งเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของ อันนี้เป็นการปฏิบัติตนถูกต้องนะลูกนะต่อไปข้อ3ขยันและตั้งใจเรียนหนังสืออันนี้ก็เป็นเด็กดีของครอบครัว4ดูแลสุขภาพตนเอง ให้แข็งแรงอยู่เสมอไม่เจ็บป่วยซึ่งจะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความสบายใจ ตรงนี้อย่างเช่นเวลาฝนตกเราก็ไม่ตากฝนไม่ออกไปที่แดดร้อนจัดๆมากเกินไปจะทำให้ไม่สบายได้นะ5ช่วยเหลืองานต่างๆเท่าที่สามารถทำได้เช่นกวาดบ้านล้างจานอะไรเงี้ยช่วยคุณแม่6ไม่กระทำสิ่งที่ผิดหรือเป็นอันตรายเช่นไม่ประพฤติตนเกเร ไม่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ขโมยของนั่นเองถ้าขโมยของก็เป็นเด็กไม่ดีนะลูกนะ ต่อไปกิจกรรมของเราลูก
เบบี้ชิไม่ได้ขโมย
ไม่คิดเอาเฉย
เบบี้ไม่ได้ขโมยเชอรี่ให้ป๊อปอีกกลับบ้าน
ๆอ๋อ เราให้ยืมมาเล่นลูกให้ยืมมาเล่น
ไม่เชอรี่ให้ขอ
ให้ขอ
กลับบ้านเลย
อ๋อแล้วก็เอาไปคืนเพื่อนใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ของเชอรี่อันนี้ไปซื้อมา
ครับครับกิจกรรมนี้เขาบอกว่า
ป๊อปอีดอะของเชอรี่
ความรักและความผูกพันในครอบครัวลูกให้นักเรียนบันทึกสมาชิกในครอบครัวของตนเองของเพื่อนแล้วเปรียบเทียบว่าแตกต่างกันอย่างไร พร้อมอธิบายความสัมพันธ์ ในครอบครัวของเรามีใครบ้างลูกที่พี่ชีบอกนะลูกมีคุณอะไร มีคุณอะไรเอ่ย อะไร เอามาใหม่ในครอบครัวเรามีใครบ้างลูกเนี่ย ตอบแล้ว
อาป๊า
มีคุณพ่อเขียนคุณพ่อลูกเขียนคำว่าคุณพ่อเขียนเป็นไหม
ไม่มีพี่
คอคอควายสระอุ
พี่ตายแล้ว
คอควายสระอุนอนเนนลูก
นอนนี่เขียนยังไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง นอนเนนอย่างนี้ลูกนอนเนนแบบนี้
ไม่ต้องเขียนเขาว่าคุณก็ได้
คุณพ่อแล้วก็ แล้วก็สองก็เป็นคุณแม่ คุณแม่ขี้ดื้อ พอพานดีๆสิลูกพอพาน พออพอไม่โอกพอไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่คอแล้วห้ามคอ
แม่ทำอะไรอยู่ ทำไมลูก
ไม่กดดูไม่เอาไม่กดไม่ เร็ว ไม่เอาอย่างเงี้ยไม่น่ารักตรงนี้ห้ามทำลูก
เมื่อกี้ยกนิ้วผิดเมื่อกี้จะยกนิ้วชี้
ต่อไปคนที่สองคุณแม่ลูกเขียนลงไปคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ ไปข้อสองลูกตรงนี้
ครอบครัวเพื่อน
คุณพ่อคุณแม่ เร็วรีบเขียนลูก
ไม่รู้แต่ครอบครัวเพื่อน
ไม่ต้องอย่างนี้ ครอบครัวเพื่อนเราก็เคยเห็นลุงเข้ามานะใครมาส่งไม่รู้ แล้วเขาเคยเล่าให้เราฟังว่าเขามีใครบ้างอยู่บ้าน เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
คุณแม่มอแอแม่
รู้อยู่
ค่ะสิไม่บอกว่ารู้อยู่บอกว่าค่ะ สามคุณอะไร
เบบี้ชี
ต่อไปสามลูกสามเป็นใครอีกที่บ้านเรา มีคุณอะไร คุณตาใช่ไหม
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณพี่ไม่มี
พี่กุ้ง
อ๋อใช่คุณตาคุณยายแล้วก็พี่กุ้งเราเขียนลงลูก คุณตา คุณ
ต้องเขียนคำว่าคุณตลอดเลย
ใช่ต้องมีคำว่าคุณ
ขี้เกียจพิมพ์คำว่าคุณอ่ะ
มันจะเป็นการเรียกที่ไพเราะ ต้องมีคำว่าคุณคุณแม่ขาหมามี ป๊าป๊าก็คุณพ่อ
พี่กุ้งก็คือ
ก็ต้องเรียกให้พอพี่กุ้งคะอะไรแบบนี้
พี่ก็คือคุณพี่
พี่คือคนที่อายุมากกว่าเราเราเรียกว่าพี่ลูก
คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่
คุณตาคุณตา คุณตา เยอะเหลือเกิน ต้องชื่อ ไม้กายสิทธิ์
อับบาลาดีอาบีอาบี
ต่อไป
เรเช
อาม่าใช่ไหม อาม่าเหรอเราจะมาเขียนคุณยายล่ะคุณตายังไม่เขียนเลย
ไม่อันนี้คุณยายอันนี้คุณตา
โอเคลูกคุณตา
คุณตาหรือเปล่า
พี่กุ้ง
พี่
ลูกยังต้องมี หาสมาชิกคราวนี้สมาชิกครอบครัวของเพื่อนคราวนี้หาเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทของเบบี้ชีส มีใครกับใครลูกเพื่อนสนิท
จำไม่ได้
จำไม่ได้เอาเพื่อนที่คุยโทรหากัน ที่โทรหากันเมื่อกี้ชื่ออะไร
น้องแม่ น้องแม่
นั่นแหละลูกครอบครัวของเพื่อนมีใครบ้าง
แต่ไม่ที่ไม่เห็นพ่อพ่อไม่อยู่
ครอบครัวของเพื่อนเราก็เขียนว่ามีคุณแม่มีคุณพ่อมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยปวดมือ
ที่เราเคยเห็นเขียนเลย
อยากพักสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็
เขียนคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันทั้งสองบรรทัด เพราะเพื่อนเราก็มีคุณพ่อคุณแม่ รีบเขียน
พูด
อ๋อ วงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องลูก ข้อหนึ่งการมองเห็นนาฬิกา สีแดงและ ได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช้อวัยวะในข้อใด ที่ทำมือลูก
คืออะไรแม่
หนึ่งตากับหู มองเห็นนาฬิกาสีแดงกับได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งตากับหู สองปากกับมือสามตากับจมูกไหนลูก มีมองเห็นกับได้ยินคืออะไรลูกมองเห็นกับได้ยินคืออะไร
ต่อหู
ตาหู
ง่ายๆ
ง่ายๆ ต่อไปข้อสองการอ่านหนังสือ ต้องใช้อวัยวะในข้อใดหนึ่งหูสองตาสามจมูก อะไร ใช้ตัวไหนเอ่ย ใช้อะไรครับ บอกเยอะลูก ใช้หูลูก เอาเดี๋ยวไปวิชิตการอ่านหนังสือนะลูกนะอ่านหนังสือใช้อะไร ใช้หูใช้ตาจมูกใช้อะไรดูหนังสือ
หูก็ฟังไง
หูฟังไงไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่เราใช้อ่านเราต้องเอาอะไรมองเราถึงจะมองเห็นต้องใช้ตา ใช้ตาในการอ่านหนังสือลูก
มันบังอ่ะ
ข้อใด ข้อสามข้อใดเกี่ยวข้องกับจมูกหนึ่งน้องร้องไห้เสียงดังสองดอกไม้มีกลิ่นหอม สามตุ๊กตามีขนนุ่ม นี่ดอกไม้มีกลิ่น
ไม่ใช่
มีกลิ่นหอมเราใช้จมูกดม ดมกลิ่น ต้องใช้จมูกดมกลิ่นไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กลิ่น เข้าใจไหม ต่อไป ข้อ4อวัยวะใด ทำให้เราสามารถ ยืนทรงตัวอยู่ได้ 1ศีรษะศีรษะก็คือหัว 2มือและนิ้วเท้า ไม่ใช่มือและนิ้วมือ 2 3เท้าและนิ้วเท้า อันไหนทำให้ตัวเรายืนทรงตัวอยู่ได้ ตอบที่เลย อ่านด้วยอะไร
เท้าและแมวเท้า
อ่านดีๆเท้า
เท้านั้นแมวเท้า
อ่านดีๆ
เท้าและแมวเท้า
ทำไมต้องเอาลิ้นออกมาด้วย
เท้าและแมวเท้า
หากข้อ 5ลูกดีๆหมุนดีๆหากไม่มีมือข้อใดกล่าวถูกต้อง 1มองไม่เห็น 2ไม่ได้ยินเสียง 3หยิบจับสิ่งของไม่ได้ข้อไหนลูก
ฉันเป็นแม่แข
หยิบจับสิ่งของไม่ได
ฉันเธอและแม่แข
้
น่ารักนะ
ต่อไป
ฉันน่ารักนะ
ข้อ 6ข้อใดเป็นการดูแลรักษาความสะอาดฟันที่ถูกต้องหลังการรับประทานอาหาร 1แปรงฟัน ถูก 2เคี้ยวหมากฝรั่ง 3ใช้ลูกอมระงับกลิ่นปาก อันไหนถูกต้องลูก อันไหนครับหลังรับประทานอาหารลูก อะไรเอ่ย อ่านด้วยลูกอะไร
แปรงฟัน
แปรงฟันค่ะ
แปรงฟัน
อ่านดีๆไม่ต้องเอาลิ้นออกมาลูก
ไม่อยากได้ฟันอยากได้แค่นี้มันมีแผล
ไม่เอาไม่เอาไม่ 7ถ้าศีรษะหรือหัวของเราลูกและผมสกปรกควรปฏิบัติอย่างไร 1หวีผม 2ใส่น้ำมันมะกอก 3สระผมด้วยยาสระผมลูก อะไรครับ สระผมด้วยยา ต่อไป ข้อ 8ข้อใดเป็นประโยชน์ของการตัดเล็บให้สั้น 1ทำให้มือสวย 2ทำให้เล็บสะอาด 3ทำให้เล็บยาวเร็วขึ้น ทำให้เล็บเป็นไง
สะอาด
สะอาดลูกถ้เราตัดฟันเชื้อโรคก็จะไม่มา รวมกันที่เล็บลูก ใครเล็บยาวเล็บดำนี่มีเชื้อโรคนะ 9ข้อใดใช้มือหยิบผลไม้เพื่อรับประทาน เป็นไง ก่อนใช้มือหยิบผลไม้เพื่อรับประทานควรปฏิบัติอย่างไร 1. ล้างมือให้สะอาด 2. เช็ดมือด้วยผ้าที่สะอาด 3. ตัดเล็บมือด้วยกรรไกรตัดเล็บ อันไหนลูกก่อนรับประทานอาหารควรทำอะไร เบบี้ชีส ก่อนรับประทานอาหารควรทำอะไรลูก
ล้างมือสะอาด
ตรงไหนอะ
ล้างมือด้วยสะอาดเช็ดผ้าด้วยสะอาด
วงกลมวงกลม วงกลมเลย ไวๆ ข้อสุดท้ายข้อสี่ลูกถ้าไม่ดูแลรักษาความสะอาด อวัยวะต่างๆของร่างกายจะเป็นอย่างไรหนึ่ง ร่างกาย หอมสดชื่นใช่หรือเปล่าถ้าไม่ดูแลนะสองร่างกายสกปรก สามร่างกายสะอาด ถ้าเราไม่ดูแลจะเป็นไง
ร่างกายสกปรก
ถูกต้อง ตบมือให้เบบี้ชีสหน่อย